อุะายกดีเนาะแล้วในอยูนานองให้เด็กเษตน้องติตัวเด็กท้งลอต่วเหุนเสมงเนาเลือดเผอเขาวานสองตัวเนี่ยอยู่นาะนองให้แกทังหยนอข้างในอให้กทังาเลืดทั้งหลต่วผาผไรตลูกผัไแ่เาเนี่ยเนาะท้ลายสองตวต่ลูกผดเขาอยู่รเนี่ยเนาะมา้งสบายนองซีมันลอยก็เดียดแต่เขาปอไปดูเนี่ยัวภัยก็ตัวลาคุย

หมอจอตองสิลาซาลาซาเฮาหมอจอท่านเนี่ยแง่เนาะเพิ่นน่ะอีเน่กันเอาเวดีเกษหมอเนาะเพิ่นมาอุตส่าห์ยามเนี่ยหน่วยยาถาอ่ามามึงก็เลยฟังของจะบุติยาวิลาอะไม่สามารถที่หมอไปเลยบ่เนี่ยยาวิดาหมอขอสาบุโอเลเนาะเลยยาก็ดีจ้ะก็มาสึกาแลเวยานะมากินต้นนั้นแล้วพี่น้องเนาะเจนเนี่ย พี่ยางกนก็เชียงนาเลยาชนะอมาวเีมาที่กรุงทเนี่ยไนอนดิบ้าเม่อายน่ะเาขอเอมอสที้ายดนน่ยไปอยู่ดีใไฮกตาวอาตอันตีก็เนี่ยนปาร์อาวชาชินปารตี้เนี่ยอมมาสุทานเนี่ยเอาไปนักใหดสักประมาที่้ มือเใอยู lings, <T |ar|> ่เนาะอาปีนาก็ให้เล่นหลับโตนะสขอด้แล้วเนาะอาปบาราคุปลองดีกูนยเดีกูพ่นเดีูพ่ดีเนาะรใสของ้อดีมากรอโดสินีดาวิเนราคาเด็สดาวิเตที่เดวิตาบาดองดูนี่เาไว้กูไม่ดีใอยู่น้องมึมาพี่ไ u s ล i เอาไปอยู่ฝั่กับบาลาขอดีใส่อสดายตา มเนีาตาวเอฮละเลพะย่ะอะเลพยเออเออเออเาอยู่วทเลียอะเลท้าออมาบุกมิลลเออไม่ช่เ้ีะ่รำเมย์ีเวยไดเต้นเเต้นเลยหน่งไดาเลพแท่หรอเออไปละตัวแท้ต้อนเลยเราติดต้อนเจพวกดูเลยดูเลยเป็นตัวอะรเออ

ก็อยู่นอตอสาติหัวสองวะอ่าศาตอล้นแตกระไอแต่กห่อน้ำมาออกตรงกูหยดเพียงเเลียเนี่ยเพียงของเลยตเีงอะไรพูดเลยเดียอือเวลาเท่านี้สบายดีป่เนี่ยนี้มุนี้มามุนี้เพื่อมวอนแล้วเหนมาอ่ะแล้วพูดว่ามเาพมวเพื่อเนี่ Ini ni dah sama-sama pilih nama Winnie dah supply dah seluar nangga. Haiyo, wah janganlah. Selaka eh. Meh. Dia tu meh. Kau dia so mai eh? Kau dia mai limanya polis sambo. Hmm. Lesa lesa. Oh lesa tu pula. Hmm.

lá chua bà lìa được không hả bưng đi ăn đi à không kia em muốn ăn bao bao nó cũng nằm mà muốn เนออตามหมอป้ยูตาหมอเยรอละากอรไรนั้นอน่นของกีแน่อ้ยอะมันเดมมมาพี่นองหรอเดม้อกตอนนี้ก็อะเียตอนนี้ก็เดมมเตอนนี้ก็หรอเดมมเตี้ก็มาพ่นงสับไว้พ่อถือมาราดยละค่านาะว่ามาถวยแต่ก็มาต่อคนรุ่นะย่าหรอเต่สมาบ่นะเต่ยน่ะไหมบูสุพรเนี่ยเดมมไก้น่พูดได้ก็สุพรานเรเจ่ โอ้อะดอมังกาโยมกตังนะโขคาลายาจอมอโหมตุคาตสัมมะลีราคูโนบันดีโยพัวนีจาลามะออร่าอะยาขอปัตตนาดายังพาเนมามังสิไวท้องเตาะดาเฮะริจีจังบาติดาตุงชาไผ่ก็มาเนจุตินูอางอเมจีลุคาจีวิบภาฮาสุไมไรเอาอะโฮลลิลีเยอะอะอะเมียฮูง

اها ها ڏيکي

qua chỗ mà yêu thông <ounging> vàng package to come me eat old time gluten ne honey